สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Akarat Phuetpan นะครับ รหัสนักศึกษา 5535512062 ครับ วิศวะคอมวิทยาเขตภูเก็ตนะครับ วันนี้ผมจะมา present วงจรที่ผมต่อขึ้นเองนะครับ เป็นวงจรเป็นการจำลอง ไฟจราจร 3 แยกครับ โดยการเงื่อนไขก็มี ตามนี้นะครับ คือผมจะใช้ 3 สวิตช์เป็นตัวกำหนด สัญญาณนะครับ ก็ตามเงื่อนไขตอนแรกก็ค่ามันจะเป็น 0 0 นะครับ ก็จะเป็นแยกนี้ติดไฟเขียว แล้วก็แยกอื่นๆก็จะแดง เหมือนกับไฟจราจรปกตินะครับ ถ้าสับสวิตช์ที่ 3 ขึ้นเป็น 0 เท่ากับค่ามันก็จะเป็น 0 0 1 นะครับ ไฟเขียวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นไฟเหลือง ปุ๊บนะครับ แล้วก็ ถ้าสับสวิตช์ตามเงื่อนไขไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น เขียวเหลืองแดง ตรงนี้เป็นเหลือง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขียวต่อนะครับ ตรงนี้เป็นเขียว ตรงนี้ก็เป็นแดง ตรงนี้ก็เป็นแดง ไฟรถทางนี้ผ่านได้ก็รถไฟตรงรถตรงอื่นก็จะ กลับกันนะครับ ก็พอเขียวปุ๊บก็จะเป็นเหลือง นะครับ ก็เป็นเหลืองตรงนี้ก็จะมาเป็นเขียวตรงนี้ต่อ ปุ๊บ แล้วก็จะสลับกันไปเรื่อยนะครับ ตามเงื่อนไขที่ผมกำหนดเอาไว้ ก็คือเหลืองอีก ก็พอเหลืองตรงนี้เสร็จก็จะเป็นกลับมาเขียว เหมือนเดิมนะครับ ตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ ใช้3สวิตช์นะครับ เป็นการจำลอง ไฟจราจรใน3แยกครับ ก็การ present ของผมก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ